สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปที่ Mui Rui คนมักพากย์นะคะ เอาใบหน้าและเบ้าหน้าที่แบบเสี่ยงตายไร้ฟิลเตอร์นะคะ เพราะว่ามีผู้ลางคนนะคะ เขาเจ้าบอกว่าลองบ่ใส่ฟิลเตอร์ถ่ายคลิปมาเบิ่งกันนะ สิเบิ่งได้บ่ เบิ่งได้ก็เบิ่ง เบิ่งบ่ได้ก็เบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าหยัง คลิปนี้มุ้ยก็ย้านไทพี่ไทน้องเฮาไหลไห้พอง ย้านตกกะใจนั่นนะคะ มื้อนี้คนมักพากย์สิมาเฮ็ดหยังติ คนมักพากย์สิมาเฮ็ดขนมสู่ไทพี่ไทน้องเบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็สิบ่เว้าหลายยายห่างซื่อๆค่ะ เกี่ยวกับ เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ เกี่ยวกับที่ไปที่มาที่มุ้ยเว้าค้างไว้ตั้งแต่โดนเติบแล้วล่ะค่ะว่า ทำไมเธอถึงชอบทำขนมนะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องนี้กันค่ะทุกคน คลิปนี้ผู้ใดบูลลี่มุ้ยเด้อ มุ้ยจะตามกลับไป ไปบูลลี่คืน เข้าใจปะวะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วนกเขาห้ามท้วงตาแม่นะคะ ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ห้ามท้วงกัน เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อความสวยงาม แล้วก็เพื่อเป็นการให้เกียรติคนดู และก็ผู้รับชมเนาะค่ะ เฮาจำจะต้องใส่ฟิลเตอร์ และก็เอฟเฟกต์เข้าไป อันใดมันสิผู้จบผู้งามก็ใส่ไป คือที่มุ้ยเคยเว้านั่นล่ะ มุ้ยก็เลยว่า แน่ใจนะ ว่าจะให้แบบปลดฟิลเตอร์เธอนะ แน่ใจนะว่าสิให้ปลดฟิลเตอร์อีหลี คันปลดฟิลเตอร์ คุณรับรองหรือไม่ว่าคุณจะไม่ตกกะใจพวกดิฉันนะคะ <laughs> หัวเด้อค่ะ คลิปนี้เว้าเล่นเว้าหัวซื่อๆ บ่มีหยังดอก ก็สิเฮ็ดขนมไป เว้าหลายยายห่างไปจั่งซี้ล่ะ ลางเทื่อมุ้ยก็คิดพ้อเพลงนี้เด้อพี่น้อง ที่เขาบอกว่า ปลดฟิลเตอร์เถอะนะ เพราะว่าเธอนั้นสวยอยู่แล้ว เพราะว่าเธอน่ารักที่สุดนะ มุ้ยก็เลยว่ามันแม่นอยู่สำหรับผู้เขาน่ารัก สำหรับผู้เขาผู้จบผู้งามแบบพิมพ์นิยม แต่ว่าอันซุมบัดปะเหลอเปิงเลิง ปะเต๋อปะเติง หน้าแบบว่าพออืดเลือดจั่งซี้นะแม่พี่น้อง เฮาเบิ่งกระจก เฮาก็เหลียวเบิ่งเจ้าของซุมื้ออยู่เด้ว่าเฮาก็ไม่ได้ผู้จบผู้งามปานนั้น แต่ว่าเราก็เป็นแค่บุคคลที่แบบว่าไปวัดแล้วหลวงพ่อบ่ว่าหนีถ้าแม่คนผู้ฮ้ายมาหยัง หลวงพ่อบ่เคยว่าจักเทื่อ เพราะฉะนั้นแล้วดิฉันก็เลยบอกว่า ฉันก็เป็นคนที่หน้าตาพอเข้าวัดเข้าวาได้อยู่ จั่งซี้นั่นนะ มุ้ยก็เลยว่า เออ ผู้อื่นเขาปลดเขาก็สิผู้งาม ผู้จบผู้งามอยู่ แต่ว่าเจ้าของปลดแล้วมันบ่เป็นตาเบิ่ง ผู้ใดสิอยากเอาหน้าแหล่เอ็นๆ จักว่าพองกะพองฝ้า จักว่าปาด จักว่าหยัง มาสู่ไทพี่ไทน้องเบิ่ง มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ แม่สาวชาวสวนนะคะ เป็นเกษตรกร เป็นแม่ค้า เสียมันแบบว่าหน้าขาวเหมือน มันก็ไม่ใช่ละ เฮาก็งามส่ำเฮาเนี่ยนะเนาะพี่น้องเนาะ จงภูมิใจเถิดที่งามส่ำนี้นะคะ โอ๊ย ไปแล้ว บดกล้วยแล้ว แล้วบัดนี้สิไปเฮ็ดแนวอื่นแล้ว บัดนี้สิไปเอาอันแป้งมาใส่แล้วบัดทีนี้ ปานว่าไลฟ์สดเอาโลด แต่ว่าบ่ได้ไลฟ์สดดอก เป็นการถ่ายคลิปซื่อๆนะคะ แต่ก็เว้าหลายยายห่างตามประสา Mui Rui คนมักพากย์ คันบ่พากย์ก็บ่แม่น Mui Rui บาดนี้มุ้ยก็สิมาเว้าสู่ไทพี่ไทน้องฟังเนาะค่ะ ถึงเรื่องที่ว่าเป็นหยังมุ้ยจั่งแบบว่ามักเฮ็ดขนมจั่งซี้เนาะ เหตุมันก็เกิดมาจากว่าเราน่ะเป็นคนที่แบบว่าชอบกิน มักกินขนม มักกินอิหยังที่แบบว่ามันเป็นพวกเบเกอรี่ อิหยังซี้อยู่แล้วจั่งซี้นะ มุ้ยก็เลยว่า เอ๊ะ ถ้าเราทำเป็นมันจะดีกว่าไหม ก็เลยเริ่มแบบว่าฝึกทำเนาะค่ะ เริ่มฝึกทำจากบ้านแดง ไปดูคลิปจากบ้านแดง มันก็มีสำเร็จบ้างและไม่สำเร็จบ้างจั่งซี้ล่ะค่ะ ไอ้ที่มุ้ยเทลงไปในชามนี่ก็จะเป็นน้ำผึ้งเนาะค่ะ มื้อนี้มุ้ยเอากล้วยน้ำว้าที่มันสุกจัดเนาะ เป็นกล้วยน้ำว้าจากสวนที่บ้านของเรานี่แหละค่ะ ตาเพิ่นเอาเข้ามา มุ้ยก็เลยแบบว่า อ้าว ทอดกินเป็นกล้วยเบรกแตกก็ทอดไปแล้ว จะทำกล้วยฉาบก็ทำไปแล้ว ก็เลยว่า เอ้า เฮ็ดขนมกินกับกาแฟดีกว่านะคะ บาดนี้ก็เลยมาเป็นเมนูนี้ แต่ว่ามุ้ยจะบ่ใส่แป้งเนาะค่ะ จะเปลี่ยนจากแป้งเค้กเนาะ เป็นอันอิหยังก่อล่ะ ฮึ ข้าวโอ๊ตนี่แหมค่ะ เป็นข้าวโอ๊ต ไม่ให้เห็นแบรนด์นะคะ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั่นนะ มุ้ยก็สิบ่ใส่น้ำตาล ไข่เคยหยังมุ้ยก็สิบ่ใส่ค่ะ ก็จะเฮ็ดแบบว่าเพื่อสุขภาพเนาะ ก็สิประมาณนี้ล่ะเด้อ หลังจากที่เราโคเลโคเลทุกสิ่งอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ จนขึ้นฟอดอย่างนี้นะคะทุกคน มุ้ยก็สิใส่ข้าวโอ๊ตลงไปค่ะ ใส่เข้าไป บ่มีอัตราส่วนเด้อค่ะ เพราะว่าหยัง เราเป็นคนที่ไม่มีสูตรนะคะ เฮาอยากใส่จั่งใดเฮาก็ใส่เข้าไป อยากกินจั่งใดเฮาก็กินเข้าไป คันสมมุติว่ามันแหลวหลาย เฮาก็ใส่ข้าวโอ๊ตเข้าไปอีกเนาะค่ะ กะกะเอานะคะ ทำขนมครั้งนี้คือกะกะเอา บาดนี้ก็สิมาเว้าถึงว่า พอตั้งแต่ว่าเฮาไปหัดเฮ็ดขนมเนาะค่ะ ดูจากช่องแดงนะคะ บ้านแดงน่ะเนาะ แต่กี้ก็มักเบิ่งแท้ดอก รายการอิหยังก่อน้อ โอ้ย ผู้ใดหัดเฮ็ดขนมทีแรกสิรู้จัก ซ่างเถาะค่ะ มุ้ยจำชื่อช่องบ่ได้ อันช่องหยังนะ บอกว่าจำบ่ได้ก็บ่ต้องไปคิดละหนู บาดนี้เฮาก็มาคนอันนี้ให้มันเข้ากัน พอหลังจากที่ว่ามุ้ยน่ะไปหัดเฮ็ดเค้ก เฮ็ดขนมอิหยังจากบ้านแดงเนาะค่ะ มันก็เป็นบ้างไม่เป็นบ้าง บาดนี้ก็เลยว่า ในส่วนที่เราแบบทำไม่สำเร็จ ก็เลยตัดสินใจว่า ลงคลาสเรียนดีกว่า คลาสแรกที่หัดเรียนนะคะ ก็คือหยังรู้บ่ เป็นคลาสทำขนมญี่ปุ่นนะคะ และขนมแบบญี่ปุ่นที่มุ้ยว่านี่ก็คือหยังรู้บ่ค่ะ Double Fromage Cheesecake นะคะ ก็คือว่าโคตรพ่อโคตรแม่ชีส ว่าจั่งซี้โลดไปเค้กตัวนี้ ต้องขออภัยในความพูดคำว่าอย่างนี้นะคะ นั่นล่ะ บาดนี้กว่าสิว่าลงคลาสนี่เป็นหยังรู้บ่ เราอะมันเป็นคนชอบกินแบบพวกเนยนมชีสอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยว่าป๊าด อันเนี้ยน่าอร่อย แล้วก็น่าจะทำเป็นด้วย เพราะว่าหยัง ตามที่จริงอะ Double Fromage Cheesecake มุ้ยเคยกินทั้งแบบที่ว่ามันเป็นแบบออริจินอลแท้ๆนะคะ แล้วก็แบบที่มันจะเป็นรสช็อกโกแลตนะคะ กินทั้งสองรสแล้ว แล้วรู้สึกว่าเราชอบแบบออริจินอลมากกว่านะคะ เราก็เลยแบบว่าตัดสินใจลงคลาสเรียนนะคะ จากที่ไหนดิฉันบ่ขอระบุข้อมูลไว้เด้อเนาะ บาดนี้พอตั้งแต่เฮาแบบว่าลงคลาสเรียนไปแล้วเรียบร้อยแม่นบ่ ก่อนที่เฮาจะเรียนน่ะนะ ก็แอดไลน์ไปนะคะ คุณครูเพิ่นก็ถามว่า เรามีพื้นฐานในการทำเค้กอะไรบ้างหรือเปล่า ครูขอดูรูปภาพเค้กที่เคยทำมาบ้างแล้ว ก็เลยส่งไปให้ครูเบิ่ง ก็สิมีเค้กส้ม ชอร์ตเค้ก สตรอเบอรี่นะคะ เป็นการฝึกหัดเฮ็ดจากบ้านแดงนั่นแหละค่ะ บาดนี้เพิ่นก็เลยว่า โอ้ ถ้าทำได้ขนาดนี้แสดงว่าอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ถ้าไม่เข้าใจอันไหนก็คือติ๊งหน่องๆ มาทางไลน์หาคุณครูได้เลยนะคะ พร้อมจะตอบคำถามทุกอย่างถ้าบ่เข้าใจ ครูเพิ่นก็เว้าดีดี คลาสเรียนออนไลน์นั่นน่ะพี่น้อง มุ้ย นั่นล่ะค่ะ หลังจากที่ว่าเฮาลงคลาสเรียนไปแม่นบ่ ครูเพิ่นก็ถามอิหยังเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็ว่าเฮามีพื้นฐานในการหัดเฮ็ดเค้กมาอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ มุ้ยก็ว่ามุ้ยเคยเฮ็ดเค้กตัวนี้ตัวนี้มา ก็เลยส่งรูปไปให้ครูเบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยว่า โอเค ถือว่าใช้ได้อยู่จั่งซี้นะคะ เพิ่นก็เลยแบบว่า ถ้าติดอิหยังก็คือว่าถามได้เด้อจั่งซี้นะ แล้วคลาสเรียนนั้นน่ะ เพิ่นก็ส่งสูตรมานะคะ เพิ่นก็ส่งสูตรเข้ามาในไลน์ จริงๆ น่ะ เพิ่นก็ถามว่าเราอ่ะจะเข้าเรียนแบบเป็นคลาสที่แบบว่า เขาเอิ้นว่าหยังก็คือ เหมือนแบบว่าเรียนแบบวิดีโอคอลกับครูน่ะ ก็แบบที่ว่าจะไปหัดเฮ็ดเอง แล้วติดข้อสงสัยอันใดจั่งค่อยถามครูจั่งซี้นะคะ มุ้ยก็เลยว่า เออ ด้วยความที่ว่าเราก็ไม่อยากเปิดเผยใบหน้าอิหยังของเฮาจั่งซี้นะคะ เฮาก็เลยว่าไม่เรียนวิดีโอคอลค่ะ เอาแบบว่าคล้ายๆ กับแบบซื้อสูตรจั่งซี้ล่ะไป 1,500 พี่น้อง ค่าที่มุ้ยเรียนออนไลน์เทื่อแรก บาดนี้ดับเบิลฟอร์เมตชีสเค้กนะคะ หรือว่าเค้กโคตรพ่อโคตรแม่ชีสที่มุ้ยเรียกนั่นแหละทุกคน มุ้ยเฮ็ดเป็นบ่ เฮ็ดเป็นค่ะพี่น้อง มันทำไม่ยาก แต่มันค่อนข้างที่จะแบบใช้เวลาในการทำมากทุกคน เค้กตัวเนี้ย บาดที่นี่ถามว่ามันแซ่บสมกับที่แบบเราอยากจะลงคลาสเรียนทำไหม แซ่บมากทุกคน นัวชีสมากเลย มุ้ยก็เลยแบบ รู้สึกว่าคิดไม่ผิดเลยจริงๆ ที่เราตัดสินใจลงคลาสเรียนนี้ไป และหลังจากนั้นมาก็มีการแบบว่าลงคลาสเรียนแบบยิบๆ ย่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นคุกกี้เอย หรือขนมตัวที่แบบว่า หรือแม้กระทั่งขนมเปี๊ยะ วางซีรถไป มันก็ลงคลาสเรียนหมดนะ ก็เสียเงินไป มันเป็นการลงทุนกับเจ้าของในแบบของเราจั่งซี้เนาะค่ะ ผู้ลางคนก็สิมักลงทุนกับเจ้าของแบบ เขาเอิ้นหยังก็ เรื่องต่างๆ นั่นเนาะ ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะ มันก็จบเพียงเท่านี้แหละ ดิฉันก็เลยแบบว่าลงคลาสเรียนไปแล้วนะคะ ไม่ใช่น้อยคลาสนะคะ ได้ค่าเรียนคืนไปได้แล้ว ช่วงหนึ่งก็ขายออนไลน์ เป็นแม่ค้าขายขนมออนไลน์อยู่ช่วงหนึ่งเนาะค่ะ บาดนี้ก็เลยแบบว่า เออ ทำเปี๊ยะนี่ค่อนข้างใช้พลังมากมายนะคะ เหมือนหาเงินมาปัวเจ้าของจั่งซี้ ก็เลยเซาดีกว่าจั่งซี้นะคะ ก็เลยแบบอยู่เมาะๆแมะๆ อย่างที่ทุกคนเห็นนี่แหละค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ นี่ก็คือที่ไปที่มาในการทำขนมของดิฉันนะคะ มันก็มีเพียงเท่านี้แหละค่ะทุกคน ณ ขณะนี้ถามว่าเฮ็ดหยัง บัดนี้นี่ กรุพิมพ์ค่ะ บ่ได้กรุพิมพ์ดอก แบบว่า เอากระดาษไขนะคะ มารองพิมพ์เพื่อที่จะแบบใส่ขนม ก็คิดว่ามันก็น่าจะได้สักประมาณ 3-4 ถ้วยประมาณนี้เนาะ บ่ได้เฮ็ดขายเด้อนี่ เฮ็ดกินเจ้าของค่ะ บ่มีขนมกินกับกาแฟนะคะ เราก็จะห่อกันง่ายๆแบบนี้นะคะ เนี่ย จะประมาณนี้แหละค่ะ มุ้ยก็จะใช้พิมพ์ขันข้าวเนาะ ทำมาลอกจ๊อกแจ๊กไปตามเรื่องตามราวของมุ้ยนี่แหละค่ะทุกคน <coughs> อย่ามาถามนะคะ สูตรนี้ทำยังไง ก็บอกแล้วว่ามันบ่มีสูตร ดิฉันเป็นคนที่ไม่มีสูตรนะคะ อยากกินอะไรก็ใส่ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็โคเล่โคเล่ให้เข้ากันค่ะ จะประมาณนี้แหละ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าหยังติ คนผู้มักพากย์น่ะเนาะ ก็สิเว้าหลายยายห่างไปแหน่จักหน่อย วอนคนดูอย่าได้ถือสาอะไรใดๆนะคะ ดิฉันก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าสิให้ดิฉันไปไลฟ์สดเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงน่ะ ดิฉันว่าดิฉันมาถ่ายคลิปเว้ามาหลังอย่างใหญ่ดีกว่าค่ะ สะดวกไผสะดวกมันเนาะ บ่ว่ากันเนาะ สิจั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวมุ้ยสิกุขนมลงพิมพ์แล้วก็จะได้เอาเข้าอบนะคะทุกคน เดี๋ยวตอนที่มันสุกแล้วก็สิเอามาให้เบิ่ง เบิ่งหน้าดิฉันมีแต่เหงื่อ ร้อนมาก ต้องขออภัย คันย้านก็อดเอา เพราะดิฉันปลดฟิลเตอร์แล้วนะ ดูได้หรือเปล่าไม่รู้ เข้าสู่ขั้นตอนการเอาขนมลงใส่ถ้วยอบนะคะ ที่เรากรุไว้ตะกี้นี่แหละ ก็กะๆเอาเหมือนเดิมนั่นแหละ บ่ต้องไปชั่งไปตวงอีหยังดอก เฮาเฮ็ดอันกินเนาะค่ะ เราทำกินเอง อยากกินอะไรก็ทำกินนะทุกคน Enjoy eating, enjoy making พุ้นแล้ว ภาษาอังกฤษได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ พุ้นแล้ว อย่ามาถามหลายเด้อ เพราะว่าบ่ได้เรียนหนังสือโดนแล้ว ลืมเบิดแล้ว คืนครูเบิดแล้ว เดี๋ยวนี้เรียนวิชาหยัง <laughs> เรียนวิชาชีวิต เพิ่นก็สิมีวิธีเว้าของเพิ่นนั่นเนาะ มุ้ยเอ้ยนะคะ เฮ้ย วอนคนดูจงเข้าใจ ดิฉันก็เหนื่อยกับดิฉันเหมือนกันนะคะ บางทีก็เว้านัวหัวม่วนกันน่ะเนาะ ผู้ใดบ่เข้าใจก็ถามคนที่เขาเป็นคนอีสานเด้อค่ะว่า เออ เขาพูดอะไร เขาพูดอะไร เออ นั่นล่ะค่ะ ถามกันเอา <coughs> หอมมากเลยนะทุกคน กล้วยที่มุ้ยทำเนี่ย ไอ้เจ้ากล้วยเนี่ย มันเป็นกล้วยน้ำว้าเด้อค่ะ กล้วยอีอ๋องบ้านเฮานั่นแหมพี่น้อง มาเฮ็ดขนม โอ้ ก็เป็นตาแซ่บอยู่ใด๋ มุ้ยก็บ่แม่นเฮ็ดเทื่อแรกดอกว่า มุ้ยก็เคยเอากล้วยอีอ๋องเฮานี่ มาเฮ็ดเป็นอันเค้กหลายเทื่อแล้ว ก็แซ่บไปอีกจั่งหนึ่งค่ะ แซ่บ แซ่บไปคนละอย่าง อร่อยไปคนละแบบกับเค้กกล้วยหอมนะคะ ถ้าเราใช้เค้กกล้วยหอมทำมันก็จะหอม น่าทานไปอีกแบบนึงเนาะ แต่ว่าถ้าใช้กล้วยน้ำว้า มันก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวอีกแบบนึง แล้วก็เหยาะๆ วานิลาเข้าไปนะคะ เพื่อความแบบว่าหอม อะไรประมาณนี้ อ้าว ว่ามันสิได้ฮอดห้าถ้วย มันบ่แม่นตัวนี้ มันได้แค่สี่ถ้วยเองนะคะทุกคน <coughs> มุ้ยก็สิจั่งซี้ล่ะค่ะ ถ้าไม่ออกไปสวนก็จะอยู่ร้าน เฝ้าร้าน อบขนมนะคะ ช่วงนี้ก็ลูกค้าเงียบๆค่ะ ตามสถานการณ์บ้านเมืองเฮานั่นแหละเนาะค่ะ ก็เปิดไปค่ะ ได้ขายบ่ได้ขายก็ซ่างหัวปอดแหล่ลูกค้าตั๊วค่ะ ลูกค้าสิแล่นกายก็เรื่องของลูกค้าอีกละบัดทีนี้ หุย เธอคือเว้าบ่แคร์ลูกค้าแท้หนู มันไม่ใช่เราไม่แคร์ แต่ว่าเราก็เปิดอยู่ แต่คุณไม่มาเอง จะให้เราทำยังไง แม่นบ่ซั่นนะ ว้า นี่นะคะ ครัวอีมะลึกบุบบับ Mui Rui นะคะ ทุลักทุเลเบเกอรี่นะคะ ห้ามมาแกล้งดิฉัน เพราะว่าถ้าดิฉันแกล้งคืนหมู่เจ้าสิว่าเป็นจั่งซี้นะคะ ดักคอไว้ซะก่อน มันก็สิมีผู้หนึ่งผู้นอนเนาะพี่น้อง คลิปนี้ดูเพลินๆ นะคะ ดูหัวๆ ม่วนๆ ใครไม่ม่วนก็ปัดผ่านเอานะ เอาบัดนี้หลังจากที่ว่าเราใส่ลงในพิมพ์แล้วจั่งซี้นั่นค่ะ ก็จะไม่ใส่เต็มมากนะทุกคน มันก็สิบ่มีผงฟอกผงฟูอิหยังก็บ่ใส่ ทีนี้เราก็จะมาโรยธัญพืชนะคะ โรยบักถั่วลงไป ก็เอาตามชอบอีกนั่นแหละค่ะ มักจั่งใดก็ใส่เอา มักไผมักมัน โอ้ย ขออภัยในเสียงที่แบบว่ารถแล่นวุ่นวันนะคะ <laughs> ผู้ใดเข้าใจคำว่ารถแล่นวุ่นวัน ก็หมายถึงรถแล่นผ่านไป รถแล่นวุ่นวันนี่เหมือนแบบว่า ลักษณะก็ประมาณว่ารถเยอะนะคะ ก็บ่รถหลายดอก บ้านอยู่ในลือผี บ้านอยู่ห่างไกลจากตัวอำเภอนะคะ อำเภอเมือง ก็สิแบบว่า 1 ชั่วโมงต่อรถ 10 คันจั่งซี้นะ นับคันรถก็ได้ ก็จะประมาณนี้ค่ะ โรยแล้วแล้วบัดนี้สิไปเอาเข้าเตาอบเด้อค่ะ ไปค่ะ อันนี้ก็คือหน้าตาก่อนที่เราจะนำไปเข้าเตาอบนะคะทุกคน มันก็สิประมาณนี้แหละค่ะ เฮาก็สิใส่แบบใส่ถั่วจุกๆ นะคะ บักถั่วนะคะ ธัญพืชนะคะ บักถั่วบักเทือเฮาก็ใส่เข้าไป มันก็สิเป็นถั่วรวมนะคะ ธัญพืชรวม ก็ตามชอบนะคะทุกคน ไปแล้วเตาดังติ้งแล้ว เพราะมุ้ยวอร์มเตาอบไว้นะคะ สิเอาเข้าเตาอบบัดนี้ ยัดเข้าไปในเตาอบอย่างนี้นะคะทุกคน ปิดฝาบัดนี้นะ อบไปสักประมาณ 15 นาทีดูก่อนนะคะ เพราะว่ามันบ่มีเค้ก เพราะว่าข้าวโอ๊ตก็สุกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ค่อยมาดูค่ะ ถั่วก็สุกแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ดิฉันก็มาลองแงงเต้นอยู่หน้าเตานี่แหละ จ้องๆ แจ้งๆ อยู่นำหมู่นี่ล่ะ จั่งซี้มันต้องทอ อบออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เป็นจั่งใดคะ หน้าตามันเป็นตาแซ่บบ่ เค้กกล้วยอีอ๋องนะคะ หรือว่าเค้กกล้วยน้ำว้าของเรานั่นเอง ก็สิประมาณนี้แหละค่ะทุกคน บ่ต้องเบิ่งตอนกินดอกเนาะ แค่ดิฉันเว้าหลายใหญ่ห่างคลิปก็ปาไปเกือบ 20 นาทีแล้วเนาะค่ะ ขอบพระคุณทุกคนเด้อ ที่รับชมคลิปการเฮ็ดขนม แล้วก็เว้าถึงเรื่องที่ไปที่มาของ Mui Rui คนมักพากย์เนาะค่ะ ผู้ใดมีที่ไปที่มาในการเฮ็ดอิหยังจั่งใด ก็สามารถที่จะมาแชร์สู่กันฟังได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณเด้อที่รับชมคนมักพากย์เนาะค่ะ